แดง สิรักษาประเพณีจารีตประเพณีไว้ แต่มื้ออื่นนี่เขาเจ้าว่าถือว่าเป็นมื้อเปิดโลก อินพรหมยมนาคคุดนาคา มนุษย์สวรรค์ฮอด รูปประพรหมฮอดอรูปประพรหม มื้ออื่นสิเหลียวเห็นกันเบิดเพิ่นว่าตักบาตรเทโว มดแดงสิเห็นเทวดาเทวดาก็สิเห็นมดแดง พ่อกับแม่เฮาอยู่ไสเขาเจ้าก็สิมานำมื้ออื่นก็ได้ ถือว่าเป็นการเปิดโลก เปิดให้เห็นกันทั้งสามภพ ก็มีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ ใหญ่ๆ มื้ออื่นพากันออกมาใส่บาตรเด้อ มาเสียอีแม่เราถามหาเด้ ลูกไก่ไปใส่เนาะ ไปค้านังฟ้อนอยู่ทางพุ่นกินเหล้าอยู่ทางพุ่นกับบ่แม่นเพิ่นว่า แม่มาวัดยางหาลูกบ่พ่อหมู่อื่นเขาเจ้ากินข้าวกับปลากับ ลาบ กับแกงไก่ ปัจจของยางมาฮอดแล้วถือตะกะตาหอยศอกสิไปนั่งน้ำเขาเจ้าก็บ่ให้นั่ง คือล่มไปถึงไหนถึงยาง พ่อแม่ก็ได้ จนเราว่าคันกูหูจังซี่กูสิขายนาเราว่า ขายนาได้เงินแล้วเราสิเอาเงินมาสร้าง หนทางให้เที่ยวทอง คำว่าหนทางเที่ยวทองก็คือสร้างทางไปสวรรค์ คันว่าลูกสิบ่รู้จักมาวัดมาวานะ เราสิขายนาเราก็สิเอามาสร้างหนทางไปเที่ยวทองเพราะได้ขึ้นสวรรค์ เราเสียใจหลาย ฉะนั้นทุกคนเป็นพ่อเป็นแม่ เดี๋ยวนี้นั่งอยู่นี่ตะกี้ก็เป็นลูก เดี๋ยวนี้ก็เลยมาเป็นพ่อเป็นแม่ แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยมาเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายหมดสุคน ก็สิเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องเฮ็ดไปตามประเพณีจังซี่ล่ะ เฮาก็เฮ็ดไว้ เพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปั้นแจกมันบ่แห้งออกได้คือไม้ภาษา คือดังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้ว่ากิน แต่คันได้ยินเขาว่ากินข้าวแล้วครับแซ่บบ่น้อโอ้ยอยากกินน้ำคือบ่ว่างเด้อแซ่บแซ่บแซ่บนี่ก็สิดีอยู่ คือให้กำลังใจผู้อื่น บุญก็คือกัน มาเอาบุญเด้อครับสาธุ ก็ได้บุญ แต่ก็หังได้หน่อยไปตามระดับชั้น บ่คือเฮาเฮ็ดเองเพิ่นว่า เฮาต้องเฮ็ดของเฮาเอง มีคนผู้หนึ่งอยู่แถวนี้แหละแถวบ้านเฮาเราหักเมียเราหลายเมียเราหมดไปแล้ว เราทำบุญดูดูเมียเราก็ให้ถือเตเลข ก็เลยว่าหยอกเราดอกท่านไปเล่นสาวเมื่อไหร่มึงวัดเมื่อนั้นเด้ออนาคตเสร็จ เราถือเลขอยู่เลย ถือทุกงวดได้งวดละ 5,000 6,000 ซื้อหลายก็ถือหลายซื้อหน่อยก็ถือหน่อยเป็นปกติธรรมดา มันเป็นนิสัยผู้ที่เขาเจ้าเห็นไว้ ฉะนั้น ทำบุญก็สูญเปล่า ไหว้เจ้าก็ได้กินเขาไปไหว้เจ้าเขาก็ได้กินเศษเจ้าทำบุญก็บ่สูญเปล่าไหว้เจ้าได้กิน เป็นปกติธรรมดา คือกันเนี่ยคันเราอยู่กับผัวเก่าก็ดีดีคันเอาไปเบาผัวใหม่บ่ดีเลยเด้ เมียก็คือกัน คันเราอยู่กับเมียเก่าเขาก็ดีเมื่อทุกอย่างเว้ากันเว้าหัวหัวมวนเบิกเบิกเบิกบานใจ คันไปเอาผัวใหม่ปั๊บนี่ยุ่งรอด ลูกกูลูกมึงก็ลุงตุงนัง อีลุงตุงนัง ติดหันมาแวะนี่ติดนี่ไปแวะหันเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นเมื่อนี้หลวงปู่ก็ได้เว้าให้ฟังเนาะมาทำบุญก็ดีแล้วเฮ็ดไว้ ก็ไปใส่ดอก ไปพ่อผู้ยังหนึ่งเฮ็ดบุญโอ้ยหลวงปู่จนตกใจ เกิดมาบ่เคยเห็นข้าเจ้าเอาเงินแสนถวายข้าเจ้าเงินแสนถวายขนลุกยากยาก มีความยินดีนำข้าเจ้าบ่ดีใจอยากของได้เงินเนี่ย ยินดี บาดไปเบิ่งข้าเจ้าเราบ่ถูกกันรวยอยากรวย แต่ทักย้ายนี่เฮ็ดบุญประจำข้าเจ้าว่าไปวัดไหนก็เฮ็ดอยู่จังซี่ว่าซั่น แทนที่สิทุกข์กับพ่อแม่จังโยมบ้านเฮานี่คือกันน่ะ พวกมาวัดนี่เป็นตาทุกข์เด้ แต่ผลสุดท้ายก็บ่ทุกข์ดอกก็ไปน้ำหมู่ได้คือเก่า ก็ยังเหลืออยู่แห่งได้เพิ่มขึ้นครับ ได้เพิ่มขึ้นอีกหลายบุญ